บริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนร่วมกับเพจ ประกันชีวิตเพื่อหย่อนภาษีเล็งเห็นปัญหานี้มาแต่โบราณว่าด้วย
ผมเคยบอกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
คนเกษียณเนี่ยจะเป็นเป้าหมายเลย
ค่ะ
ครูหญิงคนหนึ่งอายุ 63 ปีถ้าเป็นอดีตข้าราชการครูคุณครูอารุยา เข้าแจ้งความโรงพักเมืองอำนาจเจริญ ถูกมิจฉาชีพหลอกลงทุนสูญเงินไป 800,000
ยายวัย 82 ปีครับ ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาเงินทั้งชีวิต เกือบ 3 ล้านบาท เงินเก็บก้อนสุดท้ายของชีวิต 1,500,000 บาท เกลี้ยงบัญชีครับ
คุณตาอายุ 75 ปีค่ะ อุตส่าห์เก็บเงินมาทั้งชีวิต ได้เงินเก็บตั้งล้านหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่าเงินหายไปในพริบตาเลยนะคะ เพราะว่าไปตกหลุมพรางของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ช่วยวางแผนรองรับความเสี่ยงด้านการเงินหลังเกษียณที่เป็นปัญหาใหญ่ของคนไทยมาอย่างยาวนาน
คุณยายเสียใจหนักถึงขั้นเขียนจดหมายลาตายแล้วด้วย เป็นคำสั่งสุดท้ายของแม่ ใจความตามหน้าจอครับ
กระจายความเสี่ยงการเงินหลังเกษียณให้มั่นคงมั่นใจการตีมีกฎหมายรองรับ ใครๆก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีหลังเกษียณได้ด้วยผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่การตีผลตอบแทนเป็นเงินจ่ายคืนหลังอายุ 60 ปีเป็นต้นไปครับผมและดีไซน์สร้างสรรค์เพื่อประโยชน์สูงสุดสำหรับคุณลูกค้าที่เพจประกันชีวิตประหย่อนภาษีให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากผลิตภัณฑ์ทางการเงินและแผนการเงินที่ดียอดเยี่ยมที่สุดแบบการันตีมีกฎหมายรองรับถูกต้องชัดเจนครับผมไปดู ตัวอย่างผลิตภัณฑ์แรกกันเลยครับผมเงินบำนาญรายเดือนเพิ่มพูน A90/60 รับเงินบำนาญรายเดือนทุกเดือนจนถึงอายุ 90 ปีเพิ่มขึ้นให้ทุกเดือนการตีจ่ายโดยซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนครับผมไปดูตัวอย่างกันเลยครับกดแบ่งปันและบอกสิ่งดีๆให้เพื่อนคุณดูนะครับว่าการเก็บเงินหลังเกษียณนั้นจำเป็นต้องการตีผลตอบแทนและผลตอบแทนไม่เสียภาษีมีกฎหมายรองรับครับผมใครๆก็มีเงินบำนาญหลังเกษียณรายเดือนเพิ่มพูนขึ้นทุกเดือนได้การตีจ่ายบายซัมซุงประกันชีวิตครับผมสมัครออนไลน์จ่ายตังตรงเข้าซัมซุงอนุมัติทันทีตอนนี้แคปเจอร์หน้าจอพิมพ์1ทักแชทเลยครับผม อันดับหนึ่งในประเทศไทยกับแผนเกษียณสุขใจแท้จริงไม่ตรวจสุขภาพลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 บาทว่าด้วยแผนเกษียณเงินบำนาญรายเดือนเพิ่มพูน A90/60 รับเงินบำนาญรายปีกรมธรรม์ทุกเดือน 18% เพิ่มขึ้น 0.5% ทุกเดือนในปีกรมธรรม์ที่อายุ 60 จนถึง 90 ปีการตีจ่าย 15 ปี ลดหย่อนภาษีนี่สูงสุดถึง 300,000 บาท ไม่ตรวจสุขภาพ สมัครออนไลน์จ่ายตังตรง เข้าซัมซุงคีย์ข้อมูลเข้าระบบอนุมัติอัตโนมัติทันที คุณลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของแผนเกษียณสุขใจแท้จริงแผนนี้นั้นด้วยการ capture จอพิมพ์หนึ่งครับ หรือ ทักแชทที่เพจประกันชีวิตประโยชน์ภาษีกรทีครับผมแผนการเงินอันดับหนึ่งนี้นั้น คุณลูกค้าควรศึกษาให้เข้าใจก่อนตัดสินใจครับผมที่นี่ที่แรกในโลกครับ ไปดูตัวอย่างกันเลยครับผม
เดี๋ยวเกษียณแล้วตอนนี้ก็ 61 ปีแล้วกะว่าจะเอาเงินตัวนี้ไปซื้อของไปดูแลตัวเองค่ะ แต่ผลปรากฏว่าถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์มาแล้วก็ออกอุบายเป็นกลลวงต่างๆนานาป้าแกหลงกล
เพศชายอายุ 30 ปีชำระเบี้ยประกันรายปีกรมธรรม์ทุกเดือนคงที่ 12 กรมธรรม์ทุกเดือนที่เดือนละ 10,000 นิดๆครับผมชำระเบี้ยจนถึงอายุ 60 ปีครับทันทีที่กรมธรรม์อนุมัตินั้นก็รับทุนประกันคำนวณบำนาญในปีกรมธรรม์ทุกเดือนที่ 100,300 นิดๆครับผมอายุ 60 ปีนะวันเริ่มปีกรมธรรม์นั้น ก็รับเงินบำนาญทุกเดือน 18% ของทุนประกัน 100,000 นิดๆทุกกรมธรรม์เป็นเงินที่ 8,000 นิดๆครับผมหลังจากนั้นครับรับเงินเพิ่มขึ้นทุกเดือนจนถึงอายุ 90 ปีการตีจ่าย 15 ปีที่เดือนละ 500 นิดๆครับผมสรุปผลประโยชน์ตลอดทั้งสัญญาปีกรมธรรม์ทุกเดือน 790.5% ของทุนประกันเป็นเงินที่ 793,000 นิดๆทุกปีกรมธรรม์ทุกเดือนเป็นเงิน 9,522,000 นิดๆครับผมในขณะที่ชำระเบี้ยมาเพียง 3,790,000 นิดๆครับผมนี่ไม่ได้รวมสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับไปดูตารางมูลค่ากันหน่อยครับผมจะเห็นได้ว่ามูลค่าเงินเวนคืนในปีกรมธรรม์ที่คุณลูกค้าอายุ 59 ปีนั้น มีเงินเวนคืนต่อปีกรมธรรม์ทุกเดือนที่ 373,228 บาท ในขณะที่ชำระเบี้ยประกันรายปีกรมธรรม์ทุกเดือนต่อกรมธรรม์ที่ 36,000 บาทครับ ได้ส่วนต่าง 67,228 บาท ต่อปีกรมธรรม์ทุกเดือนเป็นเงินที่ 86,736 บาทนิดๆครับผม สนใจผลิตภัณฑ์นี้นั้น แคปหน้าจอพิมพ์หนึ่งในช่องแสดงความเห็นหรือทักแชทที่เพจประกันชีวิตประหย่อนภาษีมนทีเพื่อสมัครออนไลน์จ่ายตังตรงเข้าซัมซุงรับเลขกรมธรรม์อัตโนมัติทันทีกรณีคุณลูกค้าตัดบัตรเครดิตนั้น คุณลูกค้าไม่ต้องชำระค่าธรรมเนียมใดนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกวันที่หน้าไลฟ์สดครับยินดีบริการคุณลูกค้าและรับสมัครฝ่ายขายผ่านช่องทางออนไลน์ทั่วประเทศครับผมแผนเกษียณที่คุณเป็นคนดีไซน์เองครับผมผมดีไซน์ได้คุณก็ดีไซน์ได้ครับผมพบกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเพื่อดีไซน์แผนการเงินรองรับทุกความเสี่ยงด้านการเงินที่ดียอดเยี่ยมที่สุดในประเทศไทยได้ทุกวันที่หน้าไลฟ์สดที่นี่ที่เดียวครับที่เพจประกันชีวิตไม่ได้หย่อนภาษีมงคลทีครับกดใจและกดติดตามกดแบ่งปันให้เพื่อนคุณได้รู้ด้วยนะครับแผนเกษียณที่คุณเป็นคนดีไซน์เองผมดีไซน์ได้คุณก็ดีไซน์ได้ครับผม